ครับผมสวัสดีเพื่อนๆ FC ครับเอานะครับคลิปนี้อยู่กับHonda Scoopy i นะครับใน รุ่นแรกนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับเพื่อนๆซึ่งมีอาการเวลาไปจอดติดไฟแดงนะครับเวลาจอดติดไฟแดงนะครับรถเอียงซ้ายหรือว่าเราเอาขาซ้ายลงจะมีเสียงดังออกมาจากห้องสายพานนะครับ รถเอียงซ้ายนะครับมีเสียงดังออกมาจากห้องสายพานแต่ว่าเวลาเราจอดตรงขึ้นขาตั้งคู่ขาตั้งกลางนะครับเสียงเงียบเป็นปกตินะครับสำหรับสคุปปี้ไอคันนี้นะครับเพื่อนๆคิดว่านะครับสาเหตุนี้เกิดมาจากอะไรนะครับเพราะว่า ตระกูลสคุปปี้ไอหรือว่ารถ automatic หลายๆรุ่นหลายๆค่ายนะครับมักจะเจอปัญหานี้อยู่บ่อยๆนะครับรถบางคันไปถอด ชุดสวิตช์ขาตั้งออกนะครับไปตัดระบบไฟสวิตช์ขาตั้งออกทำให้จอด ขาตั้งข้างได้นะครับพอจอดขาตั้งข้างนะครับสตาร์ทเครื่องไว้ก็จะมีเสียงดังอย่างที่เพื่อนๆได้ยินได้ฟังในขณะนี้นะครับ เมื่อเราทำการกดคันสตาร์ทลงไปนิดนึงนะครับเสียงที่ว่านั้นก็จะเงียบไปนะครับแต่ถ้าเราปล่อยคันสตาร์ทให้ดีดขึ้นมาจนสุดนะครับเสียงนี้นะครับก็จะดังขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อเราจอดรถขาตั้งเอียงมาฝั่งทางด้านซ้ายนะครับเพื่อนๆแต่ครับวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุจะเกิดจากตัวไหนเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆพี่น้องนะครับไปทำการแก้ไขปัญหานะครับนี่ก็เป็นนะครับคลิปหลังจากที่เราทำการแก้ไขปัญหาไปแล้วนะครับ แต่นะครับก่อนที่เราจะแก้ไขให้หายได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวกว่าจะแก้ไข ให้จบงานได้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนั้นนะครับเราทำอะไรไปบ้างเราต้องถอดอะไรเราจะไปจบงานที่ตรงไหนนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปไล่ตรวจเช็คพร้อมๆกันนะครับว่าจะเกิดจากปัญหา จะมาจากตรงไหนนะครับเพื่อนๆ อันดับแรกเมื่อทำการถอดห้องสายพานออกมานะครับผมก็ได้มาทดลองทำการขยับเฟืองสตาร์ทดูนะครับขยับดูแล้วนะครับดูเหมือนว่าเฟืองสตาร์ทจะหลวมแต่ว่าจะเกี่ยวกันไหมนะครับหลวมก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะเพราะว่าเฟืองสตาร์ทมันถอยหลังออกมาก็ถือว่าห่างกันเยอะนะกับเฟืองสตาร์ทที่ติดอยู่กับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ทีนี้ในเมื่อเราได้ทำการถอดออกมาแล้วสิ่งที่เราพบเจอนะครับสำหรับรถ Honda นะครับในตระกูลคลิกสคุปปี้นะครับนี่แหละนะครับปัญหาที่เจอบ่อยมากที่สุดนะครับก็คือปัญหาซีลเพลาข้อเหวี่ยงรั่วนะครับปัญหาซีลเพลาข้อเหวี่ยงแล้วก็ซีลเฟืองท้ายรั่วนะครับมักจะเกิดขึ้นได้นะครับในรถตระกูล คลิกสคุปปี้เป็นเรื่องปกติเป็นอาการประจำตัวเป็นโรคประจำตัวของเขาก็ว่าได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะทำการเปลี่ยนซีลไปแล้วก็ตามนะครับเมื่อเราทำการเปลี่ยนซีลไปแล้วแต่ทำไมยังรั่วอีกนะครับผมก็มีคำแนะนำมาฝากเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้เยอะเลยนะครับเพราะว่านะครับการที่เราไปทำการซื้อซิลนะครับการที่เราไปทำการซื้อซิลไม่ว่าจะซิลแท้ซิลเทียมและนะครับหรือว่าซิลเกิดท้องตลาดยี่ห้อไหนก็ว่ากันไปนะครับสิ่งที่ผมเจอนะครับสิ่งที่ผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ เท่าที่สังเกตนะครับน้ำมันเครื่องไม่ได้รั่วออกมาตรงกลางนะครับแต่น้ำมันเครื่องจะรั่วบริเวณขอบนอกของซิลนะครับดังนั้นนะครับในขั้นตอนของการเปลี่ยนซีลนั้นก็ให้เพื่อนๆทากาวเยอะๆหน่อยก็แล้วกันบริเวณขอบซีลนะผมว่ามันรั่วขอบซีลนะเพราะว่าตรงกลางแกนเพลาข้อเหวี่ยงมันจะมีสปริงรัดอยู่นะครับซีลนะครับตัวนี้จะไม่ค่อยแข็งตัวสักเท่าไหร่นะครับแต่จะเป็นหลวมขอบนอกเสียมากกว่านะครับเพื่อนๆนะครับ ไหนๆเราได้ทำการถอดห้องสายพานแล้วลูกค้าบอกว่าอ่ะเปลี่ยนไปโลดสายพานนั่นว่าสั้น นะครับผมก็เลยจัดให้เลยนะครับถอดออกมาล้างทำความสะอาดในชุดชามสไลด์นะครับอัจจาระบีชามสไลด์แล้วก็ทำความสะอาดชุดคลัตช์ห้องสายพานเม็ดตุ้มนะครับไหนๆได้ถอดแล้วก็เอาให้เกลี้ยงเลยพี่น้องนะครับเอาให้ขาวสะอาดไปเลยนะครับคนขับขี่ก็จะได้มั่นใจนะครับถ้าหากว่า เราไม่ทำการเปลี่ยนซีลเราไม่ทำความสะอาดนะครับ เวลาเราใช้งานนานไปนะครับน้ำมันก็จะกระเด็นไปหาสายพานนะครับจะทำให้สายพานของเราลื่นนะครับลื่นไม่เท่าไหร่แต่ถ้าแช่อยู่นานๆนะครับจะทำให้สายพานของเราเกิดอาการบวมแล้วก็ล่อนในที่สุดสายพานขาดในที่สุดนั่นเองนะครับดังนั้นในเมื่อเราเจอปัญหาเราก็ต้องแจ้งลูกค้าแล้วก็ทำการแก้ไขนะครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ เคลียร์ทุกอย่างไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับก็คืออุปกรณ์ก็คืออะไรที่เราจะเคลียร์ในห้องนี้ในวันนี้นะครับเม็ดตุ้มไม่สึกนะครับก็เปลี่ยนแค่ซีลเพลาข้อเหวี่ยงกับซีลแกนขับเฟืองท้ายสายพานนะครับน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ทีนี้นะครับปัญหาที่เราได้พูดไปเมื่อต้นคลิปว่ารถจอด เอียงซ้ายนะครับรถจอดเอียงซ้าย นะครับมีอาการดังออกมาจากห้องสายพานจะเกิดจากสาเหตุอะไรล่ะนะครับก็อย่างที่ได้บอกไว้นะครับจุดที่เราสงสัยก็คือเฟืองสตาร์ทนะครับทีนี้ จุดที่เราสงสัยว่าเฟืองสตาร์ทเราก็ได้ทำการแก้ไขไปแล้วนะครับอัดจระบงจระบีอะไรก็ไม่หายนะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูต้นตอของปัญหานะครับผมถอดออกถอดเข้าหลายรอบนะครับกว่าจะเจอปัญหานี้นะครับกว่าจะแก้จบนะครับเพื่อนๆนะครับสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ สาเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเกิดมาจากบูชแกนสตาร์ทนะครับบูชแกนสตาร์ทหลวมนะครับเพื่อนๆนะครับ บูชแกนสตาร์ทหลวมนะครับ มีผลทำให้เฟืองสตาร์ทมันเอียง นะครับมันจะเอียงเข้าไปเบียดกันกับเฟืองสตาร์ทที่ติดอยู่กับเพลาข้อเหวี่ยงด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าถ้าเฟืองสตาร์ทเอียงมันจะถอยหลังมาไม่สุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับเอาง่ายๆว่าให้ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาจอดเอียงซ้ายนะครับจอดเอียงซ้ายแล้วมีเสียงดังแคลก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 ออกมาก็ให้เพื่อนๆนะครับไปทำการแก้ไขบูชนะครับ บูชแกนสตาร์ทนะครับของรถ automatic แทบจะทุกรุ่นเลยมักจะมีปัญหานะครับถ้าหากไม่มีตังค์ซื้อเปลี่ยนใหม่นะครับสำหรับบูชนะครับก็กระป๋องกาแฟก็ได้ตัดรองเข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปหลังจากที่เราได้ตัดกระป๋องกาแฟรองเข้าไปที่บูธนะครับในคลิปนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ถ่ายคลิป ตอนทำงานนะครับก็เลยเอาภาพนิ่งแล้วก็บอกจุดหมายปลายทางที่เราทำการแก้ไขมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ